Seed Lady. Lady Game.
ค่ะมาถึงช่วง Lady Game ซึ่งครั้งนี้เราทั้งคู่จะต้องมาเล่นเกมกันนะดีเจเก้าก็ไม่ยอมอยู่แล้วแหละโฮโฮโฮ
โอ้ยสู้ตายบอกเลย
ฮะอันนี้เป็นสไตล์การจัดรายการของคุณใช่ไหมครับ โอ้โหเฮ้ยชอบว่ะ ชอบแบบสไตล์แบบฮอร์โมน
นะฮะ
ไอ้แบบอะไรอย่างงี้
ว่าไงอะดอย
เพลินดีถ้ามีแบบอย่างนี้แบบหนุ่มๆคงฟังทั้งประเทศจริงๆนะครับ
ครับผมอ่ะนะฮะพี่ดอสจะเป็นกรรมการใช่ไหม
ครับผม
นะครับผมนะฮะแล้วเราก็จะมาเริ่มเกมของเรากันนะที่สำคัญนะฮะเราไม่ให้ lady ทั้งสองคนนะครับแข่งแค่แข่งกันเองหรอก
ครับ
เดี๋ยวเราจะมีตัวช่วยให้
ถูกต้อง
นะครับ
นะฮะอ่ะตอนนี้ขอเชิญเลยดีกว่าตัวช่วยของเรานะฮะขอเชิญดีเจซีดครับ
ใช่แล้วนะครับ
ฮัลโหล
เหมือนคิวไม่มานะฮะ นะฮะตบมือต่อไปจนกว่าจะมานะครับขอเชิญเหล่าสัมภเวสีครับ
คนครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ต้องไปอยู่ตรงนี้ด้วยเพราะผมเองก็ต้องกลายเป็นผู้ช่วยเหมือนกัน
คุณก็ต้องไปร่วมเกมกับเขาคุณต้องเป็นส่วนหนึ่งนะฮะเอาละครับ
ครับผม
อ่ะ ตอนนี้เนี่ย ให้สี่หนุ่มนะฮะ
ครับ
แนะนำตัวแล้วก็ทักทายคุณผู้ฟังหน่อยครับแนะนำตัวแบบอ้อนๆสาวๆเขาหน่อย
บอกสรรพคุณตัวเองด้วยเขาจะได้เลือกเรา
ยังไม่ต้องแนะนำตัวก็พอ
ต้องมีสโลแกนพอเลย
คำคมนี้เหรอ
คำคมอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ไหมครับ
เ
เอานะ
จัดมาเลยจัดมาเลย
สวัสดีครับ ผม ตั้งครับ สโลแกนผมคือ หน้าอย่างไพ่ใส่ใจอย่างหมาแต่ราคาเป็นกันเอง
คำอ้อนนะ
เลือกด้วยนะครับ
อันนี้ยังไม่ได้อ้อนยังไม่ให้เริ่มภารกิจนะ
เลือกเหรอฮะ
อันนี้แนะนำตัวไปก่อน
นี่
ต่อฮะต่อฮะ
สวัสดีครับดีเจเทมส์นะครับ
ครับ ครับผมทำไมต้องหน้าแดงเฮ้ย
ครับผม
อะไร
หน้าดำมากกว่า ถึงจะตัวดำแต่การกระทำสีชมพูนะครับผม
ไม่ลงเลย
ช่วยจริงเลย ไม่อยู่เนี่ยนะครับผม
เอาต่อเลยฮะดีเจอ้นครับ
สวัสดีครับผมดีเจอ้นครับ status ไม่คมแต่นมผมให้ผ่านครับ
ของพี่อ้นนะ
ผมครับผมเอง
คือนมแกเลยไง
แล้วพวกมันไปเตรียมไปเตรียมคำคมนะ แล้วเราไม่มีเลยอ่ะ
ดีเจบ้านะ
ครับ
แก่แก่เหี่ยวเหี่ยวก็เสียวนะครับ
เอาตามนั้นแล้วกัน คดีแล้วคดี
นะฮะเอาละครับสี่หนุ่มนะฮะอยู่กับเรานะฮะดีเจข้าวฟ่างดีเจเทมส์นะฮะดีเจโอแล้วก็ดีเจบาร์นั่นเองนะฮะอยู่กับเรานะครับ อย่างที่สองสาวเนี่ยเขาเคยฝากเสียงให้เราไปอ้อนกดไลค์กันมาแล้วในแฟนเพจนะฮะ facebook.com/iamseed นะครับตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วแหละเขาเรียกมาแล้วตอนนี้นะครับ คุณอยากจะมีทีมไหมคุณอยากอยู่กับเขาไหม
อยาก
อยากครับอยากมา
อยากอยู่เขาไหมเนี่ยดีเจฝนกับดีเจเก้าเนี่ย ถ้าคุณ
อยู่ได้สองทีมเลยป่ะฮะ
เลือกค่ะเลือก
คุณอยากอยู่ได้ก็แล้วแต่คุณ แต่อยู่ที่ว่าเขาจะเลือกคุณหรือเปล่า นะครับ ดังนั้นผมขอบอกกติกาก่อนเลย ถ้าคุณจะอยู่ทีมใครนะ วิธีการง่าย ๆ คือคุณจะต้อง อ้อน เคยเข้าไปดูเขาอ้อนแฟนๆในแฟนเพจไหม
ฮะ
ครับ
เขาแบบโอ้ยอ้อนเรื่องเกี่ยวกับดาวดินเกี่ยวกับอะไรของเขาอะ
เสียงอะไรอาวรณ์นะครับ
อะไรแบบงุ้งงี้งุ้งงี้อ่ะดังนั้นตอนนี้ถ้าคุณจะเข้าทีมใครให้เขาเลือกคุณนะเขาจะเลือกได้เพียงแค่1คนเท่านั้น
ครับ
ครับ
ดังนั้นอีก2คนที่เหลือที่ไม่ได้เลือกกลับไปกินหนอนที่บ้าน
เมื่อกี้ก็กินไปแล้ว
ไล่ไปกินหน่อย
นะฮะ คุณอ้อนเขาเลย คุณอ้อนแนะนำตัวแล้วก็อ้อนเขาแบบ ยังไงก็ได้ให้ชนะใจเขา นะฮะ
ต้องยังไง
ครับภารกิจเกมอ้อนขอไลค์นะฮะงานนี้มีทั้งฟินมีทั้งเฟะเลยเขาบอกอย่างนี้
นะฮะ
ในช่วงของ Lady Game นะครับ
ครับ
อ่ะฮะเริ่มต้นเลยดีกว่า
เริ่มต้นคนแก่ครับผม
อ้าวเฮ้ย
ปรบมือให้พี่บาสครับ
คิดว่าคนอย่างฉันมันหัวไวขนาดนั้น วันๆยังนอนแคะสะดืออยู่บ้านเนี่ยฮะ ก็แก่สุดฮะ
ครับ
แค่นั้นแหละ ก็ดีของผม อาจจะช่วยให้มันดีขึ้นหรืออาจจะช่วยให้มันแย่ลง
ครับ
แล้วแต่วิจารณญาณ
ครับ
อ่ะโยนไปที่คนอื่นเลย
มาตบดีเจก็บ้างครับ ไม่ทันเลย
เวลาก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ไม่มีตัวอย่างไงให้เริ่มต้นมันพังไงปกติแล้วเวลาให้คนอื่นโยนตัวอย่างว่าไอ้ถ้าตัวอย่างเริ่มต้นมันดีคนอื่นก็จะรู้แนวทางนี่พอหัวรถไฟมันตกเหวอ่ะปุ๊บไอ้ขบวนหลังๆก็งงไงเฮ้ยเอาไงดีวะอะไรอย่างงี้
ครับผม
เชิญนะฮะ
เลือกครับเลือกผมครับ
ครับบริการอย่าง
อะไรครับ
แนะนำตัวด้วยแนะนำตัวด้วย
อะไรนะครับ
แนะนำตัวด้วย
ผมดีเจข้าวฟ่างครับอย่างที่บอกไป
นโยบายปีนี้ว่าไงครับน้ำท่วมกทม
ก็คืออุดครับ
แล้วที่เวียดนามชอบเอาหมาเราไปกินนี่จะแก้ไขไง
ตอนนี้แหละ
ให้เรากินหมาเองไหม
กินไม่ต้องกินหมาครับ
เรากิน
แนะนำเรียกน้อง เนนคำกลับมาครับ
เกี่ยวอะไร
ใครอยู่กับมานี่โดนคนเกลียดทั่วประเทศ
คือเราอยากให้ขายเครื่องบินพัฒนาประเทศครับ เลือกผมครับ เข้าบ้างครับ
ดีเจพี่อ้นครับ
คิดไม่ทันเลยเนี่ย
ต่อไปฮะแนะนำตัวด้วยนะ
ครับผมดีเจอ้นครับ ครับ
อ้นมีฉายาอ้นมีฉายาว่าอ้น9นิ้ว
อ๋อ9นิ้ว
พิการ
ดัมเบลทับ
อีกนิ้วนึงยกน้ำหนักแล้วทำทับนิ้วพัง
ใช่
เป็นไอ้ด้วนด้วย
ก็เรียกผมเลยครับอย่าเพิ่งเห็นผมเป็นคนไร้ค่ายังมีอีก108ท่าที่คุณไม่รู้ครับ
นี่
ดีเจเทมเร็วๆครับ เวลาไม่ได้ช่วยอะไรคุณหรอกครับ
สวัสดีนะครับดีเจเทมนะครับ
ครับ
นานๆจะมา Seed Lady สักที
ครับ
หน้าตาผมไม่ค่อยหล่อเหลาแต่หนวดเขาเอาคนอยู่อยู่แล้ว
อยากรู้ว่าไอ้ที่พูดมามันให้เขาช่วยเลือกอะไรได้บ้าง มีแต่ทำให้เขาไม่อยากเลือกเลยนะฮะ นะครับ ยังไงต่อครับพี่ดอส
พอมีอะไรพอมีในใจยัง
ได้ค่ะ
พอมีในใจนะ เดี๋ยวเราจะเบรกหนึ่งเพลงนะฮะ อ่ะเขาจะคลิปนิดนึงนะฮะนะฮะเป็นไงบ้างกับการที่เราได้เห็นสี่หนุ่มของเรานะฮะเป็นไงบ้าง
ตลกดี
สโลแกนนี่มาเต็มตลอด
กินกันไม่ลงเลยทีเดียว
แอบดูเลยค่ะ
แอบดูสคริปต์
นะฮะ อ่ะมาเข้าเลยดีกว่านะครับ จากการที่ ดีเจ9แล้วก็ดีเจฝนนะฮะเขาได้ฝากเสียงอ้อนนะครับ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันไปแล้วทาง www.facebook.com/iamseed นะครับผมนะฮะน้องๆจำได้ไหมจำที่ตัวเองอ้อนคุณผู้ฟังไว้ได้ไหมเราพูดอะไรไปบ้าง
เขาให้พูดมาก็พูดไป
ประมาณ3เทคหนูจะหนู แล้วนี่หนูต้องเลือกผู้ช่วยยังคะเนี่ย
เลือกไหมเดี๋ยวให้หนึ่งเพลงไปฟังเพลงนี้ก่อนดีไหม ไปฟังเพลงนี้ก่อน เพลงอะไรเอ่ย
แตกต่างเหมือนกัน
เพลงของใคร
เพลงของพี่เกสโนวา
เน่นะครับ
ใช่แอบแปลไว้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวไปฟังเพลงนี้ก่อนนะฮะแตกต่างเหมือนกันจากเกสโนวาแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมานะครับ
ค่ะ
มาดูกันว่า
เขาจะเลือกใคร
เขาจะเลือกใครนะฮะเขาจะเลือกใครนะครับ
อ๋อเลือกเลย
เอาเลือกเลยตอนนี้เลยเหรอ
แล้วให้โหวตไม่ใช่เหรอ
อ๋อแล้วก็โหวตใช่ไหมโอเคขออภัยฮะ เราใช้เวลาเยอะ
นี่ฮะถือคัมภีร์อยู่คนเดียว
ขออภัยเอาเลือกเลย
รู้อยู่คนเดียวถามว่าเริ่มเลยไหมเริ่มเลยไหมพี่ แกซะเปล่าฮะ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะใจเย็นมาแทนผมไหมฮะ มาแทนไหมฮะ
ไม่เอา
ได้ตังค์เท่ากัน เอาเลือกเลยดีกว่าเลือกเลยดีกว่าขออภัยนะผิดกติกานิดนึง
ให้ก้าว
ก้าวเลือกหนึ่งคนเป็นทีมของก้าวครับ
ครับไหนได้โชว์นิ้วด้วย
ไม่ต้อง โชว์นิ้ว มีก้าวอยู่นี่นะฮะ
ก้าวอยู่ใน
เลือกใครครับ
ผมเบอร์ตองนะครับ
เอาพี่เข้าฟางแล้วกันค่ะ
ถูกต้องครับพูดถูกครับ
อ่ะ นั่ง
ของเรายังมีท่าเด็ดทีเด็ดอีกเยอะ
ก้าวอยู่กับดีเจข้าวฟ่างนะครับยินดีด้วยอ่ะอีกหนึ่งคนครับ
คนเราคนเลือก
คนอยู่เดียว
เอา พี่บาสอ่ะ
อ้าว
ผู้สูงวัยครับ
นั่งเลยครับ
บาส
ที่ไม่อยากเล่นเพราะมันมีบทลงโทษไง
เอาเหรอโดนเลือกแล้วลงโทษเหรอเร็วอ่ะ
เดี๋ยวบาสจะโดนพี่เล่นอีกเยอะ
เดี๋ยวเทมกับพี่ต้นขอตัวไปกินหนอนก่อนนะครับ
เดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวให้โหวตเป็นทีมใช่ไหมครับพี่ดอส
แต่ว่าตอนนี้ยังตอนนี้เนี่ยผมอยากจะให้คุณผู้ฟังเนี่ย ช่วยโหวตผ่านทางแฟนเพจของเรา
ครับ
อันนี้ผมจะบอกกติกาง่ายๆนะครับ มันจะเกี่ยวกับการกดไลค์ของผู้ฟังนี่แหละนะฮะในแต่ละทีมของคุณนะฮะ
ครับ
สองทีมคือทีมดีเจเก้าแล้วก็ทีมดีเจฝนนะครับ จำได้ไหมฮะว่าที่เราอ้อนคุณผู้ฟังไปเนี่ยเราได้พูดอะไรไปบ้าง ในคลิปใน www.facebook.com/amc จำได้ไหม
ค่ะ
ของฝนก็พูดประมาณว่าแบบอยากจะมาคู่กับดาวอะไรอย่างนี้ก็มากดไลค์กันค่ะ เพราะว่าในซีรีส์จะเป็นแบบดาวเคียงดินเผื่อใครอยากจะมาแทนที่ดินอะไรอย่างนี้
นะฮะประมาณนั้นเก้าละครับ
ก็ เดี๋ยวนะเขาให้พูดอะไรก็พูดอ่ะ
งั้นพูดมาใหม่เลยพูดใหม่เลย
โทรมาแล้วงงอะไรอะไรเหรอคะพี่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกพูดเถอะพูดเถอะโหวตเถอะ
พอจำได้ไหม
ประมาณว่าอะไรนะ ก่อนกดโหวตเก้าให้ทำปากจูอะไรอย่างงี้ป่ะ
ให้ทำปากจู เหมือนในซีรีส์อะไรอย่างงี้
คือลืมใช่ไหมนี่คือลืม
นะเป็นภัยแก่ตัวแล้วเรื่องเข้าบ้านเห็นไหม
ดีดีดีทำถูกแล้วครับ
ครับ
แล้วเมื่อไหร่พี่จะบอกกติกาคือหนูรู้ตั้งแต่ต้นเบรกต้นรายการแล้วนะ
ใจเย็นฮะใจเย็นครับ อันนี้ดูแบบแบ๊วนะฮะดูแบบแบ๊วดูแบบแบ๊วนะฮะ จริงๆมันเกี่ยวกับการกดไลค์ของเราเนี่ยแหละนะครับผมจะบอกกติกาก่อนเลยว่ามันเกี่ยวกับการกดไลค์นะฮะ
ค่ะ
อยากจะให้คุณผู้ฟังชาวซีตอนนี้เนี่ยเข้าไปกดไลค์กันเลยนะฮะรูปของแต่ละคนที่ฝากเสียงไว้ใน www.facebook/iamseed ของเราเนี่ยแหละนะฮะเข้าไปกดไลค์ได้เลยนะครับแต่ผมยังไม่บอกนะว่ามันมีผลยังไงเกี่ยวกับการกดไลค์ แต่อยากให้กดกันเยอะๆกดกันหนำได้เลยตอนนี้
สมัคร account ทันว่าตอนนี้
ยังไม่มี Facebook เลย
จะมาไลค์เองไม่เลยมาไลค์ เดี๋ยวจะเลือกคนใหม่นะ
จะดีใจมากเลย ไม่ได้ไม่อยากถูกเลือกนะแต่ไม่อยากถูกทำโทษ
ไม่น่าเลยฝนเลือกพ่อมาเป็นร่วมทีมอะเนาะ
อย่าใกล้ดีเจบาสมากนะฮะอย่าใกล้มากถ้าเกิดว่าใกล้เดี๋ยวติดหนังกำพร้า
เดี๋ยวหนังเหี่ยวขนาดนั้นเลย
ร่อนเลยนะร่อนเลย
ใช่ใช่ใช่นะครับอ่ะตอนนี้บอกคุณผู้ฟังเลยคุณผู้ฟังมีส่วนร่วมนะฮะเข้าไปกดไลค์กันได้เลยตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีว่าการไลค์ของแต่ละคนคะแนนเป็นยังไงนะครับบอกบทลงโทษก่อนบอกบทลงโทษก่อนระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะฮะเก็บคะแนนไปเรื่อยๆหลังหนึ่งเพลงเดี๋ยวเราจะมาบอกกันบทลงโทษนะครับ
คือ
ดีเจฝนเนี่ยเคยฝากอ้อนเกี่ยวกับเรื่องของดาวเคียงดินมาแล้วนะฮะถ้าคุณแพ้ ดีเจบาสและดีเจฝนนะครับ คุณทั้งคู่นะฮะ
ค่ะ
จะโดนเอาดิน
นั่นไง
ดินทำไม
เอาดินมาทาหน้าครับผม
นั่นไง
อยากเคียงกันดีนะ
คราวนี้ได้ฟังกันเลยฮะ
ว่าแล้วเห็นผสมดินสอพองอยู่ในขันเนี่ย
รอเล่นเป็นดินสอพอง
ของดีเจบาสนะครับ
ดินสอพองก็แย่แล้วคุณ
น่ารักน่ารักแต่แบบบอกเลยว่า
ตกลงดินอะไรพี่
ดินสอพองมั้งฮะ
แต่งานนี้บอกเลยว่ามีเละ มีเละ
คือจะฝนรู้ถึงฝนแพ้พี่บาสก็ยอมรับแทนอยู่แล้วเนาะ
ใช่
เฮ้ย
ยังไงพ่อก็รักลูกอยู่แล้วครับ
ไม่ค่อยมีใครอยากเห็นหรอกครับอยากเห็นเขาอยากเห็นฝนแบบน่ารักน่ารักแบบมีดินเปื้อนมันน่ารัก
เขาเด็กก็โดนนิดนึงผู้ใหญ่ก็เหมือนแบบนะช่วง
ป้ามาอย่างนี้จะหา
ช่วงแบบเหมือนนี่ไงเหมือน
พม่า
ธนาคาร
เหมือนนี่ไงรดน้ำดำหัวคนแก่
อ๋อ ดีครับแต่ที่พี่ดอยเวลารดน้ำพี่ดอยจะนอนเฉยๆแล้วให้รด
ครับ
อันนั้นเสียชีวิตครับ
อันนั้นตายแล้วครับผม
ก็โดนอะไรอ่ะ
ส่วนทีมดีเจเก้านะครับ
ไม่ต้องบอกเลยครับเพราะเราไม่โดนอยู่แล้ว
นี่
ไม่รู้จากคะแนนไลค์
ไหว้ทำไม
ขอยโดน
รีบเข้าไปกดไลค์ที่รูปเลยบทลงโทษของทีมดีเจเก้าและดีเจข้าวฟ่างนะครับ
ครับ
เขาพูดอ้อนเกี่ยวกับเรื่องของการทำปากจู
ครับ
ทำปากจูนะฮะ ถ้าทีมของคุณแพ้นะครับ ทั้งคู่ จะต้องทำปาก จู
ครับ
จุ๊บกันครับผม
พี่ตบมือทำไมคะ
เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่
ชีวิตไม่ดีเลย
อ่ะ
ไหนข้าว
เราชนะแน่นอนเราชนะแน่นอน
เขาฟังลองทำ
เก้าไม่ต้องเก้าบอกคุณผู้ฟังมาเลยสบายตัวละบอกเขาไป
ก็อยากแพ้
ไม่ใช่นะ
ภารกิจอ้อนขอไลค์ของเรานะฮะ
ก็ป้าบอกชีวิตดีวันนี้เงินเดือนไม่เอาละ
ดีเจเราหลายคนนะครับอยากเป็นผม อยากให้แพ้
เราแลกกันบ้าง
ครับผม
พี่ดอส
ผมนึกว่าถ้าแพ้ต้องตัด
inner ล้วนๆเลยนะ inner ล้วนๆเลยนะ
ถึงว่าวันนี้พูดพี่ดอนพูดผิดพูดถูก
ผิดตั้งแต่ช่วงท้ายชั่วโมงนี้อ่ะมาฮะเดี๋ยวเราจะปิดรับการไลฟ์นะฮะหลังเพลงนี้เลยนะครับแตกต่างเหมือนกันจากเกสโนวา
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะมา ไลฟ์เนี่ยจะมีผลกับคะแนนของคุณยังไง นะฮะสักครู่เดียวครับ
เอาละครับผมกลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะฮะหลังที่เมื่อกี้นะครับเราก็ให้เรียกคะแนนโหวตกันเรียบร้อยแล้วแล้วพี่ดอยก็ไปเตรียมอะไรรับลมคมในจนมาช้านะฮะ
โอ้ยวันนี้เราแบบเล่นแบบสดๆสบายๆ
สดไป
อะไร
นะฮะสดจริงๆสดจริงๆวันนี้นะฮะ
คือเราแพ้ใช่ไหมครับ
แพ้
กินน้ำเปล่ารอคืออะไรอ่ะ
เฉลยดีกว่าเฉลยดีกว่านะฮะ ภารกิจของเราอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ภารกิจอ้อนขอไลค์นะฮะ สรุปไหมคะแนนเรามาเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
คะแนนของแต่ละทีมนะครับทีมดีเจค่าอยากรู้ยัง
อยากรู้แล้วค่ะ
อยากรู้แล้ว
ครับ
ทีมดีเจเก้าและดีเจข้าวฟ่างนะครับ
สบตากันหน่อยสิ สบตากันหน่อย
มองหน้ากันข้าวฟ่างไม่ต้องมองปากก็ได้
ผม กินน้ำหล่อนะพี่ดาว
อยากแพ้เต็มที่
ใช่
บ้วนปงบ้วนปากอะไร
กลัวความโสมมออกจากปากซะ
อ่ะสำหรับทีมดีเจเก้าและดีเจข้าวฟ่างนะครับ
ฮะ
ไลค์ของคุณคือ2 7 2ครับ
แพ้เอาไปเลย 1,000 อีกแล้วเหรอ
ตำรวจฟังเยอะครับผม อย่าใส่ตังค์ครับผม ฮะ และทีมของดีเจฝนและดีเจบาสนะครับคะแนนของคุณคือ จำนวนไลค์คือ8
ไม่ร้อยแน่ๆ
7ครับ
แค่นั้นครับ
เรายอมแพ้เราไม่สู้
ไม่
แต่ยังนะ
ไลค์มากเนี่ยโดนทำโทษไง
แต่ยังครับกติกาของเรานะฮะเรายังไม่ได้บอกนะครับว่าได้มากได้น้อยหรืออย่างไร อย่าพึ่งเย่ฮะอย่า
นี่เป็นเกมวัดดวงวะเนี่ย
ไม่เย่
เราจะทำให้ไลค์ของคุณเนี่ยเป็นเลข1หลักนะครับ
ครับ
โดยเอาเลขทั้งหมดมารวมกันนะฮะ
ฮะ
เอาเลขทั้งหมดแต่ละหลักมารวมกัน2 7 2ก็คือของดีเจก้าและดีเจข้าวฟ่างนะฮะ2 7 2บวกกันเป็น
10
11ครับ
10
7 8 9
11
11ใช่ไหมฮะ11ก็ยังเป็นเลข2หลัก11 1บวก1ได้เท่ากับ
2
2นะครับเอาละครับ
พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย
งง
งกันทุกคนแหละ
ดีเจบาสงงไหม นี่ผมพยายามจะทำให้มันเป็นเลขหลักเดียวไงเข้าใจไหม
ครับ
คือบวกกัน
ใช่เอามาบวกกันเอาตัวเลขทั้งหมดบวก2 7 2บวกกันได้11 11มีเลข2ตัว1บวก1ได้เท่ากับ2แต่ผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครหลักเดียวแล้วมากกว่าคนนั้น ชนะนะฮะ
งั้นเราก็ชนะดิ
และ อีกทีมหนึ่งครับ คุณได้อะไร2ใช่ไหม9ใช่ไหม9เข้าฟังได้2นะ
ใช่
ส่วนดีเจฝนกับดีเจเข้าฟ่างนะครับ8กับ7 8บวกกันได้
8 8 16 8 7 15
15ครับ
15
ครับ
1กับ5บวกกัน
6ครับ
ใครมากกว่าใครฮะ
เราป่ะ
ดีเจฝนและดีเจบาสชนะครับผม
เดี๋ยวนะเขาไม่ได้บอก
เกมบ้าเลยเนี่ย
เขาไม่ได้บอกว่าชนะหรือแพ้จะโดนลงโทษนะ
อ๋อเหรอ
มันต้องใช้สมองนิดนึงนะฮะคุณอาจจะตามไม่ทันเด็กวัยรุ่น
งงมากเลยนี่พี่จะ tie-in คณิตคิดเร็วหรืออะไรเลยป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ตรงนี้ถ้าตกลงกันเสร็จเรียกผมนะครับ
<laughs> ไม่อันนี้ทีมงานก็คิดมาอย่างนี้จริงๆเพื่อที่ทำให้
พี่อย่าเพิ่งรีบกินน้ำค่ะอย่าเพิ่งค่ะมันยังไม่ใช่อ่ะ
แล้ว
เอาละครับ คราวนี้ทีมที่แพ้ก็คือทีมของดีเจเก้าแล้วก็ดีเจข้าวฟ่างนะฮะ
จริงเหรอ
ที่แพ้นะครับ
ทำไมแพ้แล้วยิ้มกริ่มอย่างเงี้ย
ก้าวถอดหูฟังดิ
เราต้อง
ทำตามกติกา
ทำปากจูจุ๊บกันแต่ว่าเรามีตัวช่วย ให้เลือกตัวช่วยได้ไม่ต้องเป็นหนูก็ได้
เอา
โอ้ไม่น่าหรอกเข้ามา
ตัวช่วยที่ตกรอบไปอ่ะเอามาเลย ตัวช่วยที่ตกรอบไปเอามาได้เลย ครับดีเจเทมแล้วก็ดีเจอ้นฮะ คุณดีเจอ้นมีหนวดนะฮะ
เรียกว่าไอ้หนวดกับไอ้ด้วนเลือกคนไหน
ดีเจเทมก็มีหนวดครับ
พี่เทม น่าจะกระดือดิ
นี่ความสุขของพี่อยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อนี่คือพี่ต้องการใช่ไหมคะที่กินน้ำมาตลอด
ใช่ เลือกใครครับเลือกใครฮะ
พี่เทมค่ะ
ดีเจเทมมาแทนดีเจเก้านะครับ
อันนี้ก็จะเหมือนทีใช่ไหมเหมือนในฉากของทีนั่นเอง
เคยเห็นปลาบึกไหมครับ เวลาตอนฟัดกันนะครับ
คุณเคยดูซีรีส์ฮอร์โมนไหม
ฮะ
ภูทีไง
ครับผม
ที่เขาจูบกันบนเตียง
นะ
คุณจูบกันบนพื้นฮะเอาเลยฮะเอาเลยครับ
ไม่ต้องบนพื้นหรอกกล้องถ่ายไม่เห็นยืนแล้วกันยืน
ฟิวนั้นเลย
ได้ที่เอาใหญ่เลย
ยืนเลยฮะแล้วที่ใครที่อยากจะดูภาพนะบทลงโทษของเราสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจของเรานะฮะ
ลองดูเพิ่งกินหนอนมาด้วยดิ
เข้าไปดู
เทม
เข้าไปดูได้เลย
ไปนะครับไป
มาฮะเร็วครับเดี๋ยวทีมงานเก็บภาพนะครับทีมงานเก็บภาพนะฮะระหว่างนี้ใครอยากจะดูแบบสดๆนะฮะก็ติดตามได้เลยที่ www.seedcave.com นะฮะแล้วก็
เอาไม่ใช่ละครอ่ะ
นะครับ
พูดจริง
/iamseed นะฮะ
พูดจริงเหรอเนี่ย
พูดจริงเอาจัดการ
เร็ว
เอาเลยเอาเลย อย่ามุมกล้องไม่เอามุมไม่เอามุมกล้อง
แต่งหน้าก่อนนี้ เฮ้ย
ไม่เอา เฮ้ยโอ้โหพี่
เขาทำดินไว้แล้วเสียดาย
จริงเหรอ
เสียดายอย่างนี้นี่แล้วได้ดู
นี่โอ้โหช่วยกันหน่อยดิ ไม่ช่วยเลย
ทางบ้านงงเลยทางบ้านงงเลย บรรยากาศตอนนี้คือแบบว่าเอาแป้งมาทาหน้ากันนะฮะเอาแป้งมาทาหน้ากันแล้วก็แบบว่าโดนล็อกคออะไรประมาณนี้
น่ารักอ่ะ
ต่อไปนะฮะ
แป้งเยอะมากอ่ะ
ไม่ใช่แป้งเดี๋ยวบอกว่าเป็นดินสอพองเป็นดินนะฮะแล้วก็ต่อไปคือ ปักจูฮะปักจู
ปักจู
ปักจูก่อนเฮ้ยปักจูแล้วจุ๊บอ่ะจุ๊บอ่ะ จุ๊บแล้ว
โอ้
เร็ว
โอ้ยโอ้โห นี่ผมมองมาทำไมอ่ะ ไม่ไหวป่ะ
เทมเราหน่อย
เพื่องาน
ย้อยเลยอ่ะ
เทมไม่ต้องพูดเพื่องานก็ได้เพื่อ
แต่ต่างก็เท่ากันน่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ช้านะ
เอ้ย
เร็ว
เข้าแล้วไอ้กล้องเดี๋ยวโดน
เอาแค่แก้มพอไหมครับ
กติกาเขาบอกว่าถ้าช้าจะให้ขยี้นะฮะขยี้ นะฮะ โดนฮะต้องปากต้องโดนปากต้องโดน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  ถ่ายไม่ทันนะ
ถ่ายไม่ทัน
ทีมงาน wedding ทีมงาน wedding ของเราฮะขอเชิญจับภาพอีกทีฮะ
มีค่าตัวเพิ่ม
ก่อนที่เราจะโยน
แต่
เร็วฮะ
อย่าบอกหลับตา
เร็วฮะ
ปากจู
เร็วฮะจูครับ
ถ่ายทันไหม
เอาละครับ
โอเค
ความสุขของข้าอยู่ตรงนี้แหละครับ
ปรบมือให้สองคนนี้ด้วย
ปรบมือ
เก่งมาก
ไอพี่บาทเนี่ยนะเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้นี่เขาเป็นห่วงเป็นใย
นะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะ
ครับผม
สำหรับซีคอมของเราอยากให้ดูมาก
ฟัง
อยากให้
ดูด้วย
ดูด้วยดูทาง www.seedcave.com นะฮะแล้วก็ฟังทางคลื่นซีของเรา แต่อยากจะให้ชมเลย ถ้าตอนนี้ใครคลิกไปดูในเว็บไซต์ของเราได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีซีทคอมที่เป็นหนังแบบไซไฟเลยนะ เอฟเฟกต์โอ้โหกระจาย
ใช่ฮะ
ติดตามได้นะครับผม
ครับผม
นี่เลยนะฮะสำหรับช่วงหน้าซีทคอมของเรานั่นเอง
Lady Sitcom ครับ
ครับผมนะครับ
ช่วงนี้ทิ้งท้ายเพลงไหมฮะ
Seed Lady
โดย Advice แหล่งรวมไอทีราคาถูกใจ
แง่กลับมาเลี้ยวอ่ะ เอาล่ะมาถึง Lady Sitcom แล้วใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่กับฝนแล้วก็ก้าวนะคะ กับ Seed Lady ค่ะ ที่ Seed 97.5 FM เมล็ดพันธุ์ใหม่ของคนวัยมันค่ะ
ค่ะ ผู้ฟังก็ยังสามารถทักทายกับพวกเราได้ที่ SMS 4111975 เช่นเคยนะคะ
ครับผม
เอาละครับนะฮะอ่ะตอนนี้รู้สึกว่าทางทีมงานบอกว่าอยากขอสักหนึ่งเพลง
ครับ
ใช่ไหมน้องๆอยากฟังเพลงอะไร
อะไรก็ได้
เนาะก่อนที่เราจะเข้า Lady Sitcom นะฮะเพลงอะไรดีชอบเพลงอะไรหนูชอบเพลงร็อกๆไม่ใช่เหรอหรือว่าน้องก้าวชอบเพลงอะไรคะ
ล็อกเสดิร์ดไหมล็อกเสดิร์ดไหมชอบล็อก
บอดี้ไหมบอดี้ไหม
อยากฟังเพลงลึกๆของพี่สครับ
ได้เลยได้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนให้น้องๆส่งเข้าเพลงดีกว่าเพลงนี้นะครับ
ใช่แล้วนะครับ อย่าลืม topic ของเราด้วยนะครับผมนะฮะ topic ของเราก็คืออาจารย์คนไหนใช่ไหมที่ topic ว่าอะไรฮะ
อาจารย์เรียนแล้วไม่ฟินเลย
ไม่ฟินเลยยังไงเดี๋ยวท้ายชั่วโมงเรามารับสายกันด้วยใช่ไหม
ครับผมท้ายชั่วโมงนะฮะ
SMS ที่เบอร์ 4111975 นะคะ
ครับผมหัวข้อก็คืออาจารย์วิชาอะไรเจอทีไรฟินไม่ลง
ฟินไม่ลง
นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมารับสายกันช่วงหน้าแต่ว่าติดตามให้ดีนะฮะส่วนตอนนี้เราไปฟังเพลงนี้กันนะครับลึกๆจากสครับนะฮะ